ไปไหว้ท้าวเวสไหมครับ
โอ้ ตอนนี้นะครับเราอยู่วัดหลวงพ่อรวยนะครับ วัดตะโก ก็จะมีหลังจากที่เราไหว้หลวงพ่อรวยเสร็จแล้วนะครับ ด้านหลังนะครับ จะมี ท้าวเวสสุวรรณนะครับ โอ้โหนั่นไงองค์ องค์ใหญ่เลย ท้าวเวสสุวรรณ
ท้าวเวส ทำบุญถวายสังฆทานขอพรท้าวเวส
โอ้พื้นที่สวยงาม
สวยนะ
สวย
สองทางนี้เมื่อกี้เราเลยก็ปิดประตูเขาให้เข้า เข้าได้
ท้าวเวสสุวรรณด้านหลังนะครับหลวงพ่อรวย โอ้ร่มรื่นมากครับร่มรื่นมาก พอเรามาถึงท้าวเวสสุวรรณแล้วนะครับ ก็ เตรียม
รอแป๊บนึงนะคะ
สาธุสาธุ ลูกเก้าดอก
มา
สาม สาม เก้าพอดี แล้วก็ จุดธูป ท้าวเวสสุวรรณจะอยู่ด้านหลัง เจดีย์หลวงพ่อรวย ขอพรกันครับ
ร่ำรวยเงินทอง นี่นี่อัน
หมดกัน
หมดกัน
ให้ตัวเดียว
ให้ตัวเดียว
ที่เหลือไปหาเอง
สอง สองที่เหลือลูกไปหา เอา
หมดกัน
หมดกันเลย เหลือลูกไปหาเองนะลูก